เยอะสุดในรอบหลายปี นักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ขึ้นยอดภูเรือสัมผัสอากาศหนาวเย็น แปด องศา ชมแสงแรกของวัน แห่จองพื้นที่กางเต็นท์หนุนการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจภายในอำเภอภูเรือคึกคักตามไปด้วย เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนเช้านักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเดินทางขึ้นมาชมทะเลหมอกบนยอดภูเรือท้าลมหนาว ในช่วงวันหยุดยาวซึ่งเป็นโอกาสพิเศษที่จะได้เดินทางมาท่องเที่ยวส่งท้ายปี ร่วมกับครอบครัวและมิตรสหาย ภาพบรรยากาศเก่าเหมือนเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนกลับหวนมาอีกครั้ง ซึ่งเช้าวันนี้นักท่องเที่ยวต่างประทับใจกับอากาศที่หนาวเย็นต่ำสุด แปด องศา และทิวทัศน์ที่สวยงามแสงพระอาทิตย์สีทองสาดกระทบสายหมอกสลับกับทิวเขา และยังได้สัมผัสกับละอองหมอกที่พัดขึ้นมากระทบตัวเมื่อยืนชมวิวอยู่บนยอดภูเรือ นางสาวเนตรนภางามเนตรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือเปิดเผยว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวต่างจองบ้านพักและพื้นที่กางเต็นท์เพื่อเตรียมตัวขึ้นไปท่องเที่ยวบนยอดภูเรือตอนเช้า ซึ่งภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือมีลานกางเต็นท์ที่เปิดให้บริการ สอง จุด จุดแรกอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่หนึ่ง บริเวณที่ทำการอุทยาน จุดที่สอง อยู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่สอง ภูสน และในช่วงเช้าวันนี้การจราจรคับคั่งเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวต้องการขึ้นมาท่องเที่ยวบนยอดภูเรือจำนวนมาก ที่ด่านเก็บค่าบริการจึงเปิดสองช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกและระบายรถให้การจราจรคล่องตัวขึ้น เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานหนักกันอย่างต่อเนื่องเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่สำหรับมาตรการดูแลนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกดูแลช่วยเหลือประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำอุทยานแห่งชาติภูเรือเพื่อให้บริการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่นักท่องเที่ยวจัดเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการกู้ภัย การปฐมพยาบาลเบื้องต้น กรณีเกิดอุบัติเหตุภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือ เฝ้าระวังบริเวณจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ควบคุมและดูแลปริมาณนักท่องเที่ยว ไม่ให้เกินขีดความสามารถในการรองรับได้ของแหล่งท่องเที่ยว จากการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือที่เยอะมากขึ้นจากหลายๆปีที่ผ่านมา ทำให้การท่องเที่ยวภายในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยคึกคัก ส่งผลให้เศรษฐกิจในปีนี้ดีขึ้นตามไปด้วย ผู้ประกอบการร้านค้าที่พักต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าภูเรือกลับมาแล้ว ทั้งนี้ทางอำเภอภูเรือจัดกิจกรรมรองรับนักท่องเที่ยวอีกมากมายอาทิ งานศิลปะสายหมอกและดอกไม้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมได้ในช่วงเย็น ณ ที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลย